นะคะ
อ่ะพี่ตูนขออนุญาตเลยครับสำหรับงานวันนี้ครับ
ครับครับ
ยกมาทั้งวงเลยครับผม
โอ้วันนี้แบบเป็นงานที่แบบสนุกอีกครั้งในชีวิตนักดนตรีแล้วก็วงดนตรี Bodyslam เลยคือแบบมันเปิดโลกมากเลยนะการที่เราแบบ การที่เราได้มาแจมกับกับศิลปินที่ที่เราคาดไม่ถึงไม่ว่าผมเองก็ได้ได้ร้องเพลงกับน้องอิงที่แบบครั้งแรก ติดตามผลงานน้องแบบ แล้วก็ชื่นชมมาตลอดอย่างเงี้ยแล้วแบบ พอทีมงานบอกว่าเราจะได้ร้องเพลงกับน้องอิงด้วยแล้วแบบ เต้นใครสังเกตดูว่าผมสั่นบนเวทีด้วย คือร้องเพลงมาเป็นแบบเป็นพันเวทีแต่แบบก็พอเราได้ทำอะไรใหม่ๆกับคนที่เราชื่นชอบคนที่เราปลื้มอะไรเงี้ย มันก็จะแบบสั่นแล้วก็ตื่นเต้น
มิติใหม่ นอกจากน้องอิงแล้วน้องเนยด้วย
น้องเนย
มิติใหม่ล่าสุด
โอ้น้องเนยน้องเนยนี่ต้องขอบขอบคุณ GalaxyAI เลยฮะแบบช่วยคิด
ค่ะ
ช่วยคิดคือแบบสมองเล็กๆผมเนี่ยอันอัน อันแก่ชราเนี่ยมัน มันไม่ไม่ไม่สามารถคิดอะไรแบบนี้ได้แล้วเราก็ถามเขาเขาก็แบบ
ได้ค่ะ
พูดมาหลาย ๆ ชื่อพูดมาหลาย ๆ คนอะไรเงี้ยจนแบบ น้องเนย แล้วแบบ เราก็เคยผ่านตาว่าน้องเนยก็แบบ เป็นแบบเหมือนเซเลบท่านหนึ่งตอนตอนนี้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบ เออ ก็ปิ๊งเลยแล้วถ้าเพลงคิดฮอดถ้า
เออมันมาแบบ
เสียงเอ๊ะแล้วเสียงน้องเนยเป็นยังไง แล้วก็แบบขอขอ เอ ไอ ดูว่าเสียง เขามีผลงานเพลงไหมเออแล้วเขามีผลงานเพลง ฟังเสียงเขาก็แบบเฮ้ย น่าสนุกน่าสนุกก็เลยแบบอ่ะ ทีมงานก็เลยจับ
พอมัน collab กันแล้วเป็นไงบ้างคะ feedback
ก็ตอนร้องเพลงสนุกดีแต่ตอนแต่ตอนพูดเข้าเพลงอ่ะเราจะรู้สึกว่าด้วยความที่เราพูดไม่เก่งอยู่แล้วอ่ะแล้วเราต้องพูดอยู่คนเดียวอ่ะ แล้วก็เขาก็พูดโต้ตอบอะไรเราไม่ได้เลย นอกจากแบบมองตาแล้วตาเขาแข็งมากอ่ะ
น้องโกรธหรือเปล่าน้องโกรธอะไรหรือเปล่า
แบบตาแข็ง พยายามให้เขาแบบ
entertain กับเรา
เออพยายามให้เขาแบบกระพริบตาหรือมีแสดงความรู้สึกเขาก็แบบ
ได้แต่มือ
ไม่ยอมเปิดเผยความในของตัวเอง
แต่เขากระโดดกับ
อันนี้ขอบคุณมากจริงๆ
น้องมันมาก
แต่พอ perform บนเวทีเมื่อกี้เป็นไงบ้างพี่พี่
สนุกมากสนุกมากครับสนุกมากครับก็เลยคิดว่าแบบ ดีมากเลยที่ได้ไอเดียใหม่ๆแบบนี้มันมันช่วยทำให้เราได้แบบ refresh ตัวเองทำให้เราสนุกขึ้นแล้วก็แบบ มีรอยยิ้มอ่ะมีรอยยิ้มวันนี้สนุกมากจริง
สนใจไหมคะ เดี๋ยวเรามีคอนเสิร์ตดิวดิว
ไม่รู้จะแบบ คิวเขาได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันคิวเขาน่าจะแน่นมาก
เออ มีมีมีเปิดดิวลับกันไหมคะพี่ตูนกับสกิดสกิดน้องไหมคะว่าเฮ้ยเดี๋ยวพี่จะมีคอนเสิร์ตนะ
เมื่อกี้แอบกระซิบผ่านสายตาเขาไปแล้ว
น้องเนยน้องเนยมี
บอกบอกวันที่ไปแล้วว่าคอนเสิร์ต B-side ของเราจะมีตอนไหนอะไรเงี้ยก็
แต่แต่คุยกันรู้เรื่องใช่ไหมครับพี่ตูน
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
น้องพยักหน้าไหมคะ
มีพยายามสื่อสารอะไรกันไหมคะ
เขาก็ไม่ได้แสดงอะไรกลับมาว่าเขารู้เรื่องนะ
อ่า
พยักหน้าไหมคะ
เออ
body language ท่าทางยังไง
มีสิทธิ์นะ
เขาก็แบบ
แต่เราต้องแปลให้ออกนะครับพี่ตูน
มันมีมันมีไหมมันมีแบบ dictionary ของน้องเนยไหมว่าแบบ
เออมีท่าของ
เราอาจ
ถ้าวันนี้คือแบบ
เขา เออ
ลองดิวดูค่ะเผื่อว่าแบบเพราะว่าเปิดตัวเกสมาเป็นแบบทั้งอิงทั้งโฟอีฟน้องเลยอีกโอ้โห เนี่ยน่ารักทั้งคอนเสิร์ตเลย
ก็ คนคงอยากจะดูแต่คน guest นะเขาไม่อยากดูวงหลักแล้ว
แต่ทำไมเลือกนักเกสสองวงนี้มาก่อนเลยพี่ตูนอยากเก็บ
ก็อย่างที่เราบอกเราเราปลื้มน้องอิงเราไม่ไม่เคยร่วมงานกันเลยแล้วก็อยากจะได้นักร้องผู้หญิง ที่ที่มาสร้างสีสันให้กับคอนเสิร์ตใหญ่ Bodyslam เคยคิด ง้างมาหลายทีแล้วคิดมาหลายครั้งแล้วก็จนครั้งนี้ลงตัวก็เลย ก็เลยขอบคุณน้องอิงมากเลยที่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 ตกปากรับคำแล้วก็ยอมที่จะมาอยู่ในคอนเสิร์ต Bodyslam
แต่เป็น แต่พอเปิดตัวเกย์ก็คือแบบว่าเป็นสายน่ารัก
ใช่คือเราอยาก ปีนี้มันเป็นปีที่ ยี่สิบสาม ของวงแล้ว ปี ยี่สิบสาม แล้วมันเราทำกันมาแบบคอนเสิร์ตใหญ่กันมาเยอะมากแล้วแล้วก็เรารู้สึกว่า อยากทำอะไรที่ ตัวเราเองก็แบบคิดแล้วก็ตื่นเต้นอ่ะ ไม่ได้อยากให้มันคิดแล้วก็โอเคอะไรเงี้ยถ้าแค่โอเคมัน เราก็ทำได้มาตลอดประมาณนึงอยู่แล้วเราคิดว่าแบบ เราต้องตื่นเต้นก่อนอ่ะแล้วคนดูถึงจะอยากตื่นตื่นเต้นตามอะไรเงี้ยก็เลยเป็นที่มาของน้องอิงแล้วก็น้องๆโฟร์อีฟ
จะมีเกณฑ์พิเศษ
ครับ ไม่บอกครับมันจะมีตัวละครลับอีกหรือเปล่ายังไม่แน่ใจ ครับ
อาจจะเป็นระดับโลกหรือเปล่า
แต่ว่าจะมีจะมีเปิดมาอีกไหมคะพี่ตูนหรือว่า
ผมว่าผมเก็บไว้แค่นี้ก่อนดีกว่ามั้งแค่นี้ก็ ครับเออ
มองแล้วแบบว่าเออ
แค่นี้ก็น่าจะสนุกมากแล้วครับครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กรุ่นใหม่วัยวัยรุ่นหมดเลยนะพี่ตูน หรือว่า ต่อไปจะเป็น
รอรอดูรอดู
อ่า
รอดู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 
มีมี มีแบบว่า เออพอแบบ คนที่แบบเออ
แง้มแง้มนิดนึงไหม
secret
ตัว secret เหรอ
มี secret กว่านี้
เออ
ตัว secret มันหายากไงเดี๋ยวต้องตาม
มี secret อ๋อเราเราบอกไม่ได้
<laughs> ละละ
ต้องสุ่มเนี่ยค่ะ
ต้องสุ่มต้องสุ่มอ่ะ
แต่ก็มีคิดอยู่ใช่ไหมพี่ตูนว่าจะต้องมีเพิ่ม
คิดอยู่คิดอยู่ ไหนๆแบบเราได้เล่นกับออร์เคสตราวงใหญ่ด้วย เราอยากให้มันแบบ เต็มที่ที่สุดครับ
อย่างนี้อย่างเพลงมันต้องทำใหม่อะไรยังไง
ใช่ครับใช่ครับ เพลงทุกเพลงที่จะมี part ออร์เคสตราเข้ามาเนี่ยเราจะ arrange ใหม่หมดเลย มันคือเราเคยมีคอนเสิร์ตกับออร์เคสตราอยู่แล้ว เราจะทำใหม่หมด ทุกคนที่เคยไปดูครั้งก่อนก็จะได้ได้ได้ยินเสียงใหม่ๆของออร์เคสตราได้ยินแบบ ตัวโน้ตใหม่ๆ ที่จะมาอยู่กับเพลง Bodyslam อ่าเล่นที่เนี่ยครับที่ฮอลล์ที่วันแบงคอกเนี่ยครับสี่ ห้า หกเมษายนครับ
ซึ่ง พี่ตูนก็จะบินไปบินมาแบบนี้ใช่ไหมคะ
เป็นแบบนี้มาสัก สองปีแล้วเนาะหลังจากที่เริ่มทำงานกันได้เนาะก็บินไปบินมาหลังจากที่ส่งทะเลเข้าโรงเรียนก็แบบเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะไปอยู่กับกับเขา ในทุกๆทุกๆวันเลยถ้าทำได้
แต่ happy ใช่ไหมคะ
happy มากมีความสุขมากเลยครับ
โอเคนะคะโอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ